ไอ้จะอ้าปาก
น้องพีชอบเลขอะไรคะจะไปตีเลขพรุ่งนี้เหรอคะ
สองสาม
เรายอมกินยัง
ทำเป็นจะป้อนน้ำพออ้าปากก็ยัดเข้า
พลิกพลิก พลิกพลิก พลิกหนึ่ง สอง
อ๋ออันนั้นแก้วหนูอันนั้นแก้วหนู อันนี้แก้วหนู
จำได้ด้วย
เขาโวยวายเหรอ ว่าแก้วเขาเหรอ โอ้ยดูมองมองค้อนด้วยนะ
อ่ะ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 
เล็กดู
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวมีเติมน้ำให้มา
นิดเดียวเองอะ
แล้วให้ดูกินแบบ อ่ะอ่ะอ่ะ
ทำท่าอย่างนี้เลย
หนึ่งสองสามอ่ะอ้ำ
เออกินสิ
อัญญา อ่ะ
พอแล้วลูกกินข้าวมั้ง
หนึ่งสองสาม ยังบอกอะไร มันเหมือนไม่ใช่น้ำ
เจอลูกไม่ค่อยกินข้าวนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ก่อนนี้คือพี่พี่ชายก็คือแบบกินดีมาก <laughs> ไม่เคยมีปัญหาเรื่องกินเลยนะ ลูกก็มีหลายแบบนะครับก็เป็นอย่างนี้
ดูนะ
คุณออมบอกว่าเป็น ซี เอฟ จากอังกฤษค่ะ F เอฟ ซี หรือเปล่าพิมพ์ผิด <laughs> คุณเวลากับปัจจุบันส่งมาห้าสิบดวงนะครับ เมื่อกี้มีดาวส่งมาจากคุณ
มาแล้วเห็นพี่ฟ้าแล้ว
ใครนะ คุณปนัดดาส่งมาสองร้อยดวงขอบคุณนะครับ
แม่ตัวจริงมาแล้ว
อะไร
แม่ตัวจริงมา
ฟ้า
ป้อนคนนี้ดิ
เธอสงสารพี่ฟ้าบ้างไหมเนี่ย
ออยเดี๋ยวผมป้อนคนนี้ดิ
อยากให้อยากให้อยากให้อุ้ม
ไม่เอาไม่แกะรู้ถ้าแกะก็คือไม่ต้องกินแล้ว อ่าหมามีป้อนน้ำน้ำซุปอัญญา น้ำซุปค่ะน้ำซุปน้ำซุป น้ำซุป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  น้ำซุปซุป ซุปซุป
คุณณัฐาบอกว่าวันนี้มาทันส่งดาวให้เด็กๆส่งมาหนึ่งร้อยดวง
เหนื่อยคนป้อนเหรอ เดี๋ยวจิ๋วก็กิน
คุณอีฟซี่บอกว่าลุงเล็กกับป้าปุ๊กมีเทคนิคดีมากหลอกเด็กอย่างเงี้ยเหรอ
หลอกเด็กแต่ก็ยังหลอกไม่ได้สำเร็จเลย
พี่เปียเอาน้ำเอาเอาขวดสีชมพู จะป้อนนี่อ้าปากเอาข้าวใส่ด้วยนะอย่างดี คือจำขนนะ ไม่สั่งที่อื่นเลย
เวลาน้ำกินว่ะดูดิ
ใกล้หน้าหนาวแล้วว่าพ่อพาเด็กมาเที่ยวเชียงใหม่บ้างนะคะ ขอไปทะเลให้รอดก่อน เอ๊ะสองคนนี้ยังไม่เคยขึ้นเครื่องบินใช่ไหม เคยยัง
แต่เกาหลี
อ๋อไปเกาหลีด้วย
อ่ะไป ถ้ามันทรมานนะไม่ต้องกิน
กินนมแม่ไปแล้วกันลูก
ไปนมแม่อร่อยที่สุด
นมแม่ดีที่สุด
นมแม่อร่อยที่สุด ไปกินนมแม่
อยากกินนมแม่อยากกินนมแม่ก็ไม่บอกอ่ะ
ดูเดี๋ยวไอวาเขาสูงกว่าเรานะไม่ต้องมาล้อกันนะ ถ่ายไว้เป็นพยานเลยนะ
อ๋อก่อนที่เราจะไป เราขอประชาสัมพันธ์หน่อยพรุ่งนี้เจอเราได้ที่ไหนที่รัก
เซ็นทรัลเวิลด์
พรุ่งนี้เจอเราได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับตอนห้าโมงเย็นนะทุกคน
แต่ตรงไหนไม่รู้นะ
อ๋อไอ้นี่ไง
น่าจะเป็นลานกลมๆมาแหละ
ลาน อะไรคอร์ดคอร์ด
แล้วเมื่อกี้เราไปอ่านมาเจอมีน้องไบร์ทไปด้วยนะ
ชั้นหนึ่ง
จริงเหรอ
เออไบร์ทโต
ไปเจอกับพวกเราด้วยเนี่ยนะ
ใช่
ไบไหนอะ
ไบร์ทไบร์ทน้องไบร์ท
อ๋อไบ ไบน่าจะไปเป็นพิธีกรป่ะ
น้องไบโตะเหรอ
ไบร์ทโต
เขาก็นึกว่าไบวินกัน
เดี๋ยวนี้มีคนชื่อไบเยอะไง
ไม่ใช่ไบร์ทโต แล้วก็มี มีดาราชื่อแจม
เดี๋ยวต้องไปกดดัน
แจมแจมใช่ไหม มีไหม
ไอแจมเหรอ
แจมอย่าอย่าเรียกไอ้สิ
ไม่ใช่ไอเจ้าแจมนั้นเปล่าเราแจมน้องบัวเหรอ
ไม่งั้นนะ ไม่ใช่ผู้ผู้ชาย แจมรัชตะป่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเออ
แจมกับฟิล์มแล้วสตะไอฟิล์มกับแจม
อย่า
เออ
ช่องวัน
ว่าป้าเลยนะ ป้าไม่ค่อยรู้จักดาราป้าไม่ได้ดูทีวีเลย
ไปเจอกันนะครับพรุ่งนี้มีดาราไปแล้วก็มีครอบครัวเรา
ช่องวันช่องวัน
อ่า
แล้วทำไมท็อปทำไมมันอารมณ์ดีล่ะ
พี่ฟ้ามาเลยอารมณ์ดี
เจอกันได้นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ห้าโมงเย็น ใครอยู่แถวนั้นก็ไปเจอเรานะครับแล้วก็ เจอน้องพีด้วยพรุ่งนี้น้องพีไปกับพ่อไหม ไปไหมไปไหม
ไม่ไปไม่ไป
พรุ่งนี้น้องพีไม่ต้องไปแล้วกัน
ไปไหนแล้วลูก
โอ้โหรู้
โอ้จำได้ด้วยนะว่าเซ็นทรัลเวิลด์
ได้ยินเมื่อกี้ใช่ไหมลูก
เป็นงานอะไรลูก ลานเซ็นทรัลคอร์สชั้นหนึ่ง
ลานเซ็นทรัลครอสนะครับชั้นหนึ่ง เจอกันได้พรุ่งนี้ น้องๆมีงานเราผู้ไม่เคยไปหาเลยสักครั้งสักวันจะไปหานะครับ พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ก็คือสักวันหนึ่งวันนั้น ถ้าใครว่างก็แวะมาแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันนะทุกคน อ่ะประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรามีคลิปใหม่นะครับ ช่วยกันปั่นยอดกันหน่อย
วันนี้ว่าอะไร
<laughs> วันนี้วัน
วันอาทิตย์
อาทิตย์อ่า
อ๋อ
เรามีคลิปใหม่นะครับลงแล้วทั้งใน YouTube และ Facebook อืม ดูได้นะครับผม เป็นคลาสเรียนเต้นคลาสแรกของเด็กๆ หาดูได้ใน Beam Oil Channel นะครับหรือว่าเพจ Beam กวีนะครับผม
พี่ปุ๊กอย่าร้อนมากนะแต่มันเหม็นหืน
อือฮึ
ดูดิพี่ฟ้ากินป้อนหายป้อนหาย
อ้ำ
แถมป้อนคำใหญ่ด้วยนะ ออยป้อนคำเล็กๆไม่ค่อยยอมกิน
อืม
เสียสถาบันแม่หมด
มีคนบอกพี่ชายผมยาวแล้วค่ะพ่อพ่อ
ใช่พี่พีเขาก็บอกฉันเหมือนกันแหละแต่ไม่มีเวลาพาไปเลย
อืม ยุ่งทุกวันแต่เดี๋ยวอาทิตย์นี้แหละเดี๋ยวว่าจะพาไปเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวเลือกวันก่อน โอเคทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ถ้าใครว่างนะเซ็นทรัลเวิลด์เจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเออบ๊ายบายค่ะ